อันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูคำขอขมาศพนะครับ สิ่งไหนที่เคยล่วงเกินผู้วายชนนะครับ วันนี้จะพาลูกหลานขอขมาศพพิธีกรอย่างหนึ่งก็ต้องพูดให้เป็นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับมาขอขมาผู้วายชนครั้งสุดท้ายมา
นี่ลูกหลานดอก
พี่น้อง
พี่น้อง พี่น้อง
ขออนุญาตใส่รองเท้านะครับ เพราะว่า ทางที่เราจะเดินครับคุณผู้ชมเอากล้องหันไปให้ดูด้วย
น้ำท่วม
น้ำท่วม
นี่ครับ
ถ้าเสียงท่วมในข้างนี้ข้างขางนะ
เออรถข้าง
ขออนุญาตใส่รองเท้านะครับ เพราะว่า รองเท้าบูท
ตาแลมันตกเลยแต่แกเอาเก็บมาดำแบบนี้
นั่งลงพนมมือ นั่งตรงไหนก็ได้ กราบหนึ่งครั้ง ไม่ต้องเบมือ ตั้งนะโม 3 จบพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันตุ
วินาศสันตุ
กายกรรม 3
กายกรรม 3
วจีกรรม 4
วจีกรรม 4
มโนกรรม 3
มโนกรรม 3
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่พวกข้าพเจ้า
พวกข้าพเจ้า
เคยสบประมาท
เคยสบประมาท
นายชาติกระแสโสม
นายชาติกระแสโสม
ถึงต่อหน้าก็ดี
ถึงต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ถึงกายวาจาใจก็ดี
กายวาจาใจก็ดี
เจตนาก็ตาม
เจตนาก็ตาม
ไม่ได้เจตนาก็ตาม
ไม่ได้เจตนาก็ตาม
ก็ขอให้
ก็ขอให้
นายชาติกระแสโสม
นายชาติกระแสโสม
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ลูกแก่หลาน ให้กับพี่น้อง
พี่น้อง
ทุกคนทุกคนเทิน
ทุกคนทุกคนเทิน
สาธุสาธุสาธุ ต่อไปก็จะ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเด้อ โอเค ก็มาตอนนี้ ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ก็เป็นพิธีขอขมานะครับ พิธีกรมือใหม่ถ้าอยากจะพูดได้ ก็ไปรีฟังบ่อยๆนะครับ อันนี้นำมาฝาก เทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่องของการขอขมาศพครั้งสุดท้ายก่อนที่จะพาเจ้าภาพลูกหลานนำผู้วายชนไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่ฝากกดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปได้อยากจะเสนอแนะบางครั้งผมก็อาจจะประสบการณ์ ไม่เท่ากับพิธีกรหลายๆท่านนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้สวัสดีครับ